สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคัะพี่แอนค่ะ
คร บ
อุ้มค่ะ
น้องกล้วยครับ
พี่กล้วย
เอาพี่กล้วยเลย
น้องกล้วย น้องกล้วยได้ไง
ป๋าแก่แล้วนะทำไม
อุ๊ยด่านแรกต้องเป็นสีเขียวปะ
เขียวสีเขียวสีเขียวหาสีเขียวละ
ฮะ
สีชมพูสีชมพู
ไม่ไม่เอ้ย
มันไม่ได้ทุกสีไม่ได้ทุกสีแค่คุณจะไม่ได้ทุกสีแค่คุณจะเลือกว่าเอาสี
เบ้า
เอาเชี่ยกูตาย
ลืมเปลี่ยนสี
ทำไมพ่อตายอ่ะ
พ่อลืมเปลี่ยนสีหรือเปล่า
คือเปลี่ยนสีเมื่อกี้เห็นกับตา
อ๋อจริงด้วย
จ
จนมาเห็นกับตาจนหัวใจมันเจ็บที่บ่มี
อะไรวะ
เขียว
โอ้ป้านี่ไม่รู้เรื่อง
เออ แล้วทีนี้สมมติสมมติเจ้าสีชมพูก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วก็มาเลย แล้วก็มาเลย
แม่แม่
เอ้ากูจะโดดทำไมวะ
เดี๋ยวเนี่ยมันตรงๆดิ
ทำไมพ่อเดินไม่ตรงพ่อไม่เข้าใจเอง
อันนี้เรื่องจริงอุ้มก็เดินไม่ตรงอ่ะ
นะ
สีแดงมันเหลืองตรงนี้
พ่อลังเลตัวเองชิบหายเลยตอนนี้เนี่ย
เปลี่ยนสีแดง
ฮะ
เอาเงินก่อน เอาเงินก่อน
แล้วสีนี่สีอะไรอ่ะ
อันนี้เราเหยียบได้แล้วมันมันเป็นที่ไว้ให้เราเปลี่ยนสี
เอ้ย
เออ ที่เราเปลี่ยนสี
ทำไมไม่เดินหน้าให้กูวะ
เออ
ไม่รู้เหมือนกันป้า
ต่อไปสีเหลืองไหม
เนี่ย
เอ้า กระโดดตกลงไปทำไม
มันไอ้ที่มันเป็นรูปหัวกะโหลกมันมีเขียนด้วยนะว่า
อย่าลืมเปลี่ยนสีนะจ๊ะ
มันมันจะได้รู้ว่าเราตายกี่ครั้งแล้วไง
เริ่มอารมณ์ร้อนแล้ว
ป้าใจเย็นดีมันมีเอาผ้าให้ป้าใส่นี่ป้าจะอารมณ์ดีขึ้น
ไม่เห็นใครเลยอ่ะ
ที่อะไร
เดี๋ยวก็ถ่ายกันไม่ติดอีก
ใครไป
ป๊าป๊าอยู่ไหนอ่ะ
หนูก็รอเพื่อนสิ
พี่ก็อยู่นี่ไง
อุ้มผ่านแล้วนะจ๊ะคนยังตังอาจจะเป็นพี่แอนก็ได้มันก็เพื่อน
ไป อันนี้ต้องกดสีชมพูไหม
ไม่รู้ไม่รู้กดเลยกดเลยชมพูชมพูอะไรอยู่
ฟ้าฟ้า โอเค วิต่อไปน้ำเงิน ต่อไปน้ำเงิน บานาน่า น้ำเงิน ต่อไปแดง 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 โอ้ผ่านแล้วผ่านแล้ว เหยียบลูกกระโดดสีแดงนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวลูกสาลากูไปเลย ตาย
ป้า ป้าป้าป้า
อะไร
ไอ้มันสีขาวป้าเดินสีอะไรก็ได้นะป้าใส่สีอะไรก็ได้แต่ว่าเขาเป็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แต่ร่องสีขาวใส่สีอะไรก็ได้ไม่เจ๊ก
เนี่ย ฮะ
ซาร่ายังไม่อยู่ ซาร่าอะเจ๊กเจ๊กอย่าเพิ่งไปเจ๊กอยู่นี่ก่อนพี่แอนหนูเจอเจ๊กอุ้ยเจ๊กสองคน
ไป
พี่แอน
ใครใครแย่งตังค์กูวะ
แล้วก็มีของใครของมันไม่ใช่หรอ เอา
ไม่ปะพี่แอนคือหยิบของคนอื่นไปเลยแล้วคนอื่นก็จะไม่ได้
อุ้ยมันกลับขึ้นมาใหม่ด้วยอะ สีเหลือง
หนูแนะนำ มามาแข่งกันหรือเปล่า
ต่อไปสีเขียว
แข่งกันไหมป๊า
หืม
อยากแข่งนะ
สีฟ้าไหม
ไอ้เหี้ย
ไป อุ้ยกลมกลืนเลยอะ
มันมา
อ้าวตาย
อ้าวลืมเปลี่ยน
สัตว์
ลืมเปลี่ยนสี
ยังไง
สีเขียว
สีเขียวเหรอ
สีเขียว
ว้าวสไลเดอร์
อุ๊ย
สไลเดอร์
กลมกลืนมิดเลยหาหาตัวเองไม่เจอ หาตัวเองไม่เจอ
ว้าวสไลเดอร์สนุกมากเลยอะสไลเดอร์อะ
เอากูจะมองเห็นตัวเองไงเนี่ย
เป็นไงไม่มองเหอะมองเกือบเกือบมองไม่เห็นตัวเองเลย
เออ
บางครั้งก็ไม่เห็นตัวเองแล้วก็ตกใจ
เก่งมาก
บางครั้งไม่เห็นตัวเองก็ตกใจนะว่ากูหายไปไหนวะ ไอ้เหี้ย
เจอแล้วเจอแล้ว ปีนอันนี้ขึ้นไปบานาน่าปะ
โอ๊ยชักช้าเหลือเกิน
ไอ้ไอ้ไอ้อุ้มไปไหนวะ
ถ่ายไม่ติดเพื่อนแล้วก็ ถามหาอีก
โอ๊ยไปทำหาจ้า เหี้ยไอ้สัตว์ เล
อันนี้
หืม
อืมเปลี่ยนสีดิ
เอาสีไหนสีเหลืองไหม
มันเอามันเปลี่ยนสีไปเรื่อยอะ
เอารีบไปสีเขียวเอาตาย เออรอดแล้ว รอดรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว เอา
เอารอดที่อะไรวะ
รอดไหมเออรอดอยู่ดิ
เออเกือบตาย
เอาสีไหนก็ได้เหรอสีน้ำเงินเหรอ อันนี้เป็นโดนัทปะเนี่ย
เอาไปตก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 
ต่อไปสีแดงเหรอ
เดี๋ยว มันรอเยอะๆกูอยู่มันรอเยอะๆกูอยู่
บานาน่ามาบานาน่ามา
ไอ้ไอ้
สีแดงสีแดง
ทางดีๆก็ไม่พากูไปโดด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 อะไรไม่รู้
เห็นไหมมันเป็นเกมจริงจัง
ต่อไปสีชมพูไหม
เฮ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยบานาน่า
สองบวกสองได้เท่าไหร่สองบวกสองได้เท่าไหร่สอง
ไม่บอกไม่บอก
พี่เอ็นรอป๊าป๊าก่อนเราไม่เก่งคณิตต้องให้ป๊าช่วยป๊า สองบวกสองได้เท่าไหร่อ่ะ อ่ะไม่รู้อ่ะพี่เอ็นอย่าไปก่อน
อ๋อ
ไปช่างมันเถอะ ป๊าป๊าไปสีไหนดีอ่ะ
อะไร
เอ้าก็สีเขียวไม่ใช่เหรอก็เปลี่ยนสี
อะไร
ไม่ไม่ไม่อันนี้บวกกันได้เท่าไหร่อ่ะป๊าช่วยหน่อย
อันไหนบวกกัน
ไอ้สองบวกสองได้เท่าไหร่หรอ
เป็นสี่
ไปเล่นตลกไปเล่นตลกไปเล่นตลก
โอ้เล่นตลก
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
นักกันอย่างนี้เลยเล่นตลก
อันนี้สามบวกเจ็ดได้เท่าไหร่
เป็นสิบ
อุ้ยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองดีกว่า
เอาชีเหลือง
ไปกันเถอะ
มาเร็ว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 
กูตายเหี้ย
เอามาไงเราตายคนเดียวเลย
ในเพื่อ
เอาก็บอกให้เล่นตลกเล่นตลกของมัน
อะไร
แปดแปดลบสองได้เท่าไหร่อ่ะ
แปดลบสองในสี่ตามมาสีฟ้า
สีฟ้า
ยาฮูไอ้สัตว์
ไปไปกันเถอะอุ้ยตายเลยอ่ะ
ตายเลยอ่ะ นี่แหละ
เป็นไงแบบนี้ใช่ไหม
นี่นะ
มันมันต้องแบบเต็มใจอะแบบบังเอิญอะเนี่ยมันไม่มันไม่บังเอิญ
โอ้ยยังไงวะ อะไรเนี่ย อะไรของเธอเนี่ย
อันนี้สีเหลือง
หมดเวลา
สีไหนก็ได้ไปเลยบานาน่าเอ้า ไม่ใช่เหรอ เอ้า เป็นสีเขียวก็เหยียบได้ด้วย เอ้ยเป็น
เขาวงกต
สีชมพูก็เหยียบได้เหรอ
สัตว์
ได้มัน easy มากมันง่ายแบบง่ายง่าย
โอ้
แบบเด็กอนุบาลก็ไปได้อ่ะ
เราตุยหนึ่งครั้งแล้วมันก็
อุ้มตุยสิบเก้าครั้งแล้ว
มันนับรอบที่เราตุยด้วยอะ เห็นไหมตรงหัวกะโหลกใช่ปะ
ป๊าป๊าถ้าเกิดป๊ามาให้เขาวงกตอุ้มจะบอกฉีดว่าไปยังไง
อืม
เดี๋ยวจะรอรออยู่แป๊บนึง
ไอ้เหี้ย
แต่กูเป็นนักว่ายน้ำเก่าไง
ทำไม
เห็นที่สูงมาได้จ้ำอย่างเดียวเลยตอนนี้กระโดด jumper ลงมาอย่างเดียวเลย คิดว่าตัวเองเป็นพระเอกไงไม่รู้ วิ่งกลับไปทางเดิมทำไม มันผ่านมาแล้วอันนั่นน่ะ
บ้าอยู่ทำไมเนี่ยแม่งทำแม่ง
แล้ว Mallika อยู่ที่ไหน
วิ่งตามเราวิ่งตามมาแล้ววิ่งตามมาแล้ว มันรู้ทัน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 
มันดูทันแล้ว
รู้สิใครจะไม่รู้ล่ะ ฉันเล่นเกมมาหลายสิบปี ฮ่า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 
ฮะ เอาหายไป
เอาตายแล้วกูไปตายที่กระเลียนเป็นแบบนี้
เอา
ไปเล่นให้วะซ่านล่อเราไปตายไหม
อ้าวหายไปดิ
เอาตรงนั้นมันเป็นจุดที่แบบ save แล้วไงป๊าป๊าไอ้เหี้ยแม่งเย้
เอากูไปผิดทางเหรอ
เขาจะเขาจะลงบันไดแล้วเนี่ย
โอเคไปไปกันไปไอ้เหี้ย
แล้ว
สีไหนก็ไปเถอะไปได้หมดเลย โอเคผ่านแล้วสตรอเบอรี่
สตอไปแหละ
สีเหลืองอุ๊ยบานาน่าเจอเพื่อนเนี่ย
อุ้ยอย่าพึ่งได้ไหมอ่ะอุ้มยังเล่นไม่เสร็จเลยอ่ะ ถ้าเกิดอุ้มเล่นไม่เสร็จอุ้มให้ป๊าไปเริ่ม
อ้าวอันนี้ไม่มีบันไดเหรอ
อุ้มให้ป๊าไปเริ่มใหม่ได้นะ
สีเขียวเหรอ อะไรวะ
อะไรวะบอกคุณมาทำเหี้ยอะไรนะ
อุ้ยป้าบันไดมาแล้ว บันไดมาแล้วมาเร็ว
เอาตาย เนี่ยเขาเรียกว่ากรรมนะเนี่ยกรรมเลยเนี่ย ตัวนี้นะ
นี่ก็ดีนะ
ฮะ
ดู
เกมโบราณ
ไป มากันเถอะ
เอาตุยเลย
เราไปกันดีกว่า
ทางไหน
นี่ไง มาฝั่งนี้เออเอา
โอ้ตาย
สีเหลือง เช่นสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
mango
มีด
ช่างแม่ง แอนแอนนี่พ่อบอกจริงๆพ่อไม่ได้คุยนะ
ไปต่อไปเราไปสีไหนดีโอ้ก็สีมีสีแดง
โอ้ตายสัตว์ตาย
ไม่ไม่ไม่มันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้
กระโดด กระโดดลงหลุมทำไมอ่ะ
ไอ้ป๋าดูเฉยๆอุ้มก็ให้ป๋าตุยเหมือนเดิมแหละแล้วให้ป๋าทำเอง คือสีแดง แบบนี้แล้วมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ แล้วกระโดดมันก็แบบ นี้เป็นต้น แล้วก็ เดินมา
ไหนไม่เห็นไปเลย
เอ้าเมียมึงเอ้ยกูกดกระโดดวันนี้ให้มันค้างให้มันค้างให้มันค้างกระโดดไปเลยปะ
มันจะพังรอก่อน
ให้มันค้างกระโดดอะดีที่สุดเพราะว่า
ทำไม
เพราะว่ามันจะกระโดดเรื่อยๆ
มันก็ตายเดี๋ยวกระโดดเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบหรอก
ก็จะมาบอกนะ เอาปลาเป็นสีเขียวพี่แอนเป็นสีพี่แอนเป็นสีเหลือง
พี่อยากได้สีนี้มากเลย
กลับไปกันเถอะเอาเป็นคิวเลอร์สามสี
ไป
เงินเขียวชมพู
เราคือ Powerpuff Girl
แต่ว่าเขา กดกระโดดแล้วว่ะ
โต๊ะกิโลเมียโอ้ด้วยอีเลียว
อ่อนวางไม่ได้อมว่าป่าไม่ได้แล้วป่าไม่ได้
นี่เข้าสิงกูเลยทีนี้
ดู
เข้าสิงเป็นสีเดียวกันเลยทีนี้ สัตว์กูวิ่งกลับมาทางเดิมนี่หว่า กู
พี่แอนหนูมาแล้วครับ
เหมือนใกล้จะผ่านแล้วนี่แหละ
พี่แอนต้องเป็นสีฟ้าว่ะว่า
ไม่เป็นไร พ่อเล่นได้หมดแล้วมา
ความชิลลี่
สบายสบาย
เป็นความสบายที่ไม่สบาย
ตายแล้วตายหาแล้ว
อะไรอ่ะอุ้มก็